11 ครับ นี่
สวัสดีครับพี่น้องทุกคน วันนี้ตอนเย็นเมนู ทำกับข้าวให้พ่อตู ดี มีซี่โครงหมูนะครับ แม่คุณลูกเพิ่นอยากกินอะไร นี่ ซี่โครง ในคลิป ก็อยากกินอะไรนะ ตะไคร้ ครับซี่โครงหมูผัดตะไคร้ คั่วตะไคร้ ก็เลยจะ ทำให้ชุด ไปเลยครับ
ครับ อันดับแรกเราก็ล้างหมูก่อนนะครับ นำซี่โครงหมูมาล้างนะครับด้วยน้ำสะอาด ล้าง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  สองน้ำนะครับ แล้วก็ใช้เบกกิ้งโซดานะครับ คั้นล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ หมูแช่ตู้เย็นมานะครับ ล้างนะครับ ก็ล้างให้มันสะอาดเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปหั่นนะครับ หั่นซี่โครงนะครับ หั่นให้เป็นชิ้นเป็นท่อนให้พอกินง่ายเป็นคำๆนะครับ ผมก็ใช้ประมาณ ครึ่งกิโลมั้งครับในซี่โครงหมู ซี่โครงกระดูกหมูนะครับซี่โครงอ่อนนะครับ
ครับ ซี่โครง
เสร็จแล้ว
ใส่แล้วแค่นี้พอ
ไปต่อครับแล้วหั่นตะไคร้นะครับ หั่นตะไคร้ไว้นะครับ
เครื่องปรุงครบแล้วครับกระเทียมพริกไทยพริกไทยสด
เครื่องปรุง
ตามสูตรใครสูตรมันนะครับนี่พริกแห้งพริกจินดา อย่างละ5 เม็ด อันนี้ตะไคร้อันนี้ไว้โขลกอันนี้ไว้ใส่ แล้วก็ใบมะกรูดนะ เกลือ ผงนัวนะ เตรียมพร้อม กะปิด้วยนะครับอย่าลืมกะปิ สูตรใครสูตรมันนะครับ เริ่มทำกันเลย
โขลกกระเทียมนะครับกระเทียม3หัวนะครับเป็นกลีบนะครับ กระเทียมให้ละเอียดนะครับเสร็จแล้วก็พริกไทยแห้งนะครับ1กำมือนี้นะครับ แล้วก็ตะไคร้หั่นนะครับแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ แล้วก็พริกแห้งนะครับประมาณ 4-5 เม็ดนะครับ แล้วก็พริกจินดาสดนะครับ5เม็ดนะครับรวมก็ประมาณ10เม็ด ใส่ผงชูรสผงนัวนะครับ โขลกให้ละเอียดครับเสร็จแล้วก็กะปินะครับประมาณครึ่งช้อนนะครับ กะปิครึ่งช้อน น้ำมันร้อนนะตั้งน้ำมันนะครับตั้งกระทะตั้งน้ำมันนะครับใส่น้ำมันมะพร้าวคั่วพริกแกงอันนี้ทำ2หม้อนะครับให้ข้าวตูหม้อหนึ่งนะครับ คั่วให้เข้ากันนะครับคั่วให้ น้ำนี่นวลให้เข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนี่ทำของข้าวตูก่อนนะครับ ตั้งหม้อไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเทใส่น้ำหน่อยหนึ่งแล้วก็ไปเทใส่หม้อของข้าวตูไว้นะครับ นี่จะทำ2หม้อนะครับนี่ตั้งไฟกลางนะครับนี่ก็ทำของคุณพ่อนะครับ ของคุณแม่ น้ำมันเหมือนเดิมครับน้ำมันมะพร้าวนะครับผมใช้น้ำมันมะพร้าวหน่อยนึงนะครับ ก็ผัดพริกแกงลงไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่หมดเลยนะครับที่เหลือนะครับพริก เสร็จแล้วก็ใส่หมูลงไปซี่โครงหมูนะครับคั่วให้เข้ากันแล้วก็ไปคั่วครับนี่ คั่วให้น้ำเดือดนะครับคั่วให้แห้งนะครับให้ เข้าเนื้อแหละครับนะน้ำล้างครกเทลงไปเลยนะครับ ก็เคี่ยวกระดูกนะครับ จนเปื่อยนะครับ ก็ใส่น้ำมันหอยนะครับซอสฝาเขียวนะปรุงรส นะ น้ำมันหอยซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำตาลประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับหน่อยนึงนะครับน้ำตาลด้วยนะครับ เรียบร้อยก็คลุกเคล้า ของคนของข้าวตูนะครับข้าวตูก็ใส่เหมือนกันนะครับซอสหอยน้ำมันฝาเขียวนะครับ น้ำตาลอีกครึ่งช้อนนะครับนิดหน่อยนะครับจะมีรสหวานนิดหน่อยนะครับไม่เยอะนะ ก็ ต้มให้มันเปื่อยนะครับจนเปื่อยนะครับเนี่ย เคี่ยวอยู่นั่นแหละครับเคี่ยวจนเปื่อยนะครับใส่ใบมะกรูดหน่อยนึงนะครับ ของข้าวตูก็เสร็จแล้วนะครับใส่ตะไคร้สดนะครับโรยหน้านะครับ ของข้าวตูก็เสร็จเปื่อยหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้ของคุณพ่อ คุณแม่ก็เสร็จเหมือนกันนะครับ ใส่ตะไคร้ลงไปใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ เรียบร้อยนะครับเคี่ยวเข้าที่นะครับเปื่อยแล้ว ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลย ครับนี่เสร็จแล้วครับ จานพร้อมเสิร์ฟนี่ ของคุณลูก นี่ของคุณแม่กับคุณพ่อ ครับ กรรมการสองคนตัดสินแม่ลูกเป็นไงชิมเลย อร่อย อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะเยี่ยม